ท่านรองศาสตราจารย์เชิดชัยตันติศิรินทร์ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผม เชิดชัยตันติศิรินทร์นะครับ ออขอขอบคุณทาง ท่านผู้มาชี้แจงนะครับกองทุน เพื่อ ความเสมอภาคทางการศึกษาซึ่งเป็นเรื่องจำเป็นท่านประธานครับเมื่อวานนี้ ผมก็ได้พูดถึง พรบอุดมศึกษานะครับกองทุนเพื่อการพัฒนาอุดมศึกษา ก็ได้กล่าวถึงว่าการศึกษานี่มันมีหลายระดับ ผม บังเอิญผมเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเป็นไฮเอ็นนะครับเพราะว่าทางการแพทย์นี่ของเราก็ก้าวหน้าพัฒนาไม่แพ้ต่างประเทศ ทีนี้พอได้มาฟังทางกองทุนผู้มาชี้แจงดีมากนะครับ เห็นด้วยนะครับว่ากองทุนนี้ทำมาเพื่อความ ลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้ นักเรียนหลุดจากการศึกษา โดยมีอยู่สี่อย่างที่เขาอยากจะทำก็คือ learning access คือการเข้าถึง หลายรูปแบบอันนี้ดีครับ การแล้วก็ดูผล learning outcome แล้ว alternative education นะหลายๆแบบ เหมือนอย่างที่ท่านสมาชิกได้พูดไปไม่จำเป็นต้องไปยัดเยียดให้เขาเรียนนะครับเอาที่เขาสบายใจอันนี้โดยเฉพาะถ้าเรียนมากๆนี่ยิ่งแย่ อันที่สี่ก็คือ systemic change นะครับผม ก็ขอพูดนิดนึงนะครับ ในเรื่อง กองทุนที่ผ่านมาเนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยก็ดีนะครับ ก็โดยเฉพาะวันที่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเนี่ยทางคณะรัฐมนตรีของท่านเศรษฐาเนี่ยก็ได้มีมติเพิ่มกองเพิ่มกองทุนเข้าไป สามพัน เป็น สี่พันสองร้อย นะครับเพิ่มขึ้นต่อปีเนี่ยนะครับ แล้วก็มีนวัตกรรมที่จะเป็น Thailand Zero Dropout ท่านประธานครับผมได้พูดถึงว่าประเทศที่เจริญเนี่ยเขาใช้ การวิจัยและพัฒนาเนี่ยนำร่องเพื่อมาแก้ปัญหา ทีนี้ในรายงานของท่านเนี่ยนะครับหน้าสิบเอ็ด ก็ได้พูดถึงว่ามีหลายๆส่วนมาร่วมกันการศึกษา แล้วก็ ไม่ได้บอกผลเป็นยังไงบอกนิดเดียวแค่นั้นเองครับ ซึ่งอันนี้จะดีมากครับถ้าได้ผลมาว่าจะเป็นยังไงที่ราชบุรีบอกว่าทำไปแล้ว ก็ไม่ทราบว่ามันร่วนไปเลยนะครับมีรายงานครั้งที่หนึ่ง ท่านประธานครับอย่างที่เราทราบกันที่ท่านกรรมการได้พูดว่ามีนักเรียนหลุดจากการศึกษาประมาณล้านสองหมื่นคนซึ่งผมก็ได้พูดไปเมื่อวานสาเหตุส่วนใหญ่จากการ ความยากจน ความจนเนี่ยมันห้ามกันไม่ได้แล้วครับเลือกเกิดก็ไม่ได้ ทีนี้ครับท่าน ประธานครับทางคณะกรรมการอยู่หน้าสามสิบสี่นี่เขาก็ดีนะครับเขามีการเฝ้าระวังป้องกันการหลุดออกจากการศึกษาโดยมีการร่วมมือกับสพท.
หนึ่งพันห้าร้อย แห่ง ยี่สิบแปด เขต มีการคัดกรองไป เก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน เท่ากับ ห้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากแสนกว่าคนเนี่ยฮะ โดยร่วมมือกับหลายๆส่วน รวมถึง ทางกระทรวงสาธารณสุขด้วย โดยเฉพาะกรมสุขภาพจิต แล้วก็สรุปว่าเด็กที่มีความเสี่ยง ออกไปก็คือด้านเศรษฐกิจ แล้วด้านการเรียนที่เป็นปัจจัย อีกอันนึงคือด้านสุขภาพ ผมจะพูดด้านสุขภาพนิดนึงนะครับ อาจจะไม่เกี่ยวกับท่าน แต่เกี่ยวครับ ด้านสุขภาพเนี่ย เวลาเราจะพัฒนาคนเนี่ย มันควรจะพัฒนาตั้งแต่อยู่ในครรภ์ แล้วก็มาถึงสักสองปีก่อนเข้าอนุบาล หรือถ้าเลยไปได้ยิ่งดีนะครับ ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย หลายเขตสุขภาพนะครับ เขาได้ทำเขาเรียกว่าโครงการพันวันมหัศจรรย์ แล้วก็เป็น สองพันห้าร้อย วันมหัศจรรย์ โดยไปดูแลตั้งแต่อยู่ในครรภ์ แล้วก็ ให้เงิน ให้ยาให้อะไรตามเรื่องตามราวของเขา เรามีการติดตามไปวัด ไอ คิว วัดความสูงวัดระดับต่างๆนี่ปรากฏว่าดีครับ เพราะฉะนั้นพอมาต่อเนื่องกับที่ท่านบอกว่าไปส่ง ทำงานร่วมกับกรมสุขภาพจิต ก็จะได้รู้เรื่องปัญหาชีวิตของเยาวของเด็กเหล่านี้เป็นยังไง ท่านประธานครับ ผมอยากจะเห็นพวกนี้เป็นลักษณะ จริงจังนะครับ โดยเฉพาะคำว่า systemic คือ system change เนี่ยนะครับ ท่านเรามีการศึกษาแบบระบบเก่าก็คือเราไปให้หน่วยหน่วยงานรัฐเนี่ยให้ของงบประมาณขึ้นมา แล้วกองทุนที่เราพูดกันเมื่อวานนี้ก็ไปใช้คำว่า demand side demand side กลายเป็นว่าคนที่จะมาทำนี่เป็นเอกชนก็ได้รัฐก็ได้มาทำหลักสูตรแล้วก็ไปทำแล้วก็ทำหลักสูตรขึ้นมาเพื่อให้คนไปเรียน แต่ demand side นี่ผมจะให้ทาง กองทุนนี้หาคนทำหน่อยครับ ให้ไปอยู่ demand side จริงๆได้ไหมครับ คือไปให้อยู่ที่ประชาชน โดยเฉพาะถ้าเขาอยู่ในครรภ์เนี่ยให้แม่เขาดูแลลูกเขาให้ดี พอจบมา ก็ดูแลต่อไปอยู่ที่ day care ที่ดี day care นั้นต้องถูกต้องตาม หลักวิชาการนะครับ เจริญเติบโตขึ้น พอเขาเข้าเรียนอนุบาลคุณแม่ก็ได้รับเงินไปเลือกที่จะเรียนหนังสือนะครับ ว่าเหมาะไหม พอไปอยู่ที่ประถม ก็ยังให้คุณแม่ดูอยู่นะครับ เอาเงินให้คุณแม่เนี่ยไปดูว่าโรงเรียนไหนเข้าท่าบ้างหลักสูตรเป็นยังไง พอไปถึงมัธยมเนี่ย ก็ให้เด็กเริ่มไปรู้แล้วว่าอยากจะเรียนอะไรอยู่ที่ไหนยังไง เงินอยู่กับเด็กครับ ไม่ใช่เงินเข้าไปอยู่ที่โรงเรียนนะครับ ไปเรื่อยๆ นี่ครับท่านประธานครับ มันยังเป็น demand side จริงๆที่หลายๆประเทศเขาพยายามเปลี่ยนระบบการศึกษานี่ทาง กองทุนนี้เคยสนใจไหมครับ ถ้าทำได้ก็จะดีนะครับ ท่านประธานครับผมถ้าจะจำไม่ผิด ประธานาธิบดีประธานาธิบดีอเมริกาสมัยโอบามาหรือไงครับเขาว่าเขาภูมิใจในเยาวชนคนชาติเขา ที่จะก้าวหน้าไป เพราะว่าเยาวชนของเขานี่ มีความรู้ด้านดิจิทัล นะครับคือเทคโนโลยีดีมาก ผ่านมาแล้วครับเราก็ว่าเป็นหน้าที่ของรัฐ ที่จะให้โอกาสเหล่านี้แก่เยาวชนเขาคือโอกาสทางการศึกษารูปแบบไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ต้องดูแลสุขภาพเขาให้ดี ซึ่งประเทศไทยเนี่ยเรามีบัตรสุขภาพบัตรสามสิบบาทรักษาทุกโรคอยู่แล้ว ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่า แม้ยากจนยังไงก็ได้เข้าไปดูแลเรื่องสุขภาพ เป็นประกันประกันอันที่หนึ่งทีนี้ก็เหลือเรื่องการศึกษาแค่นี้เองแหละครับเราจะให้โอกาสเขาไหมถ้าได้ก็ดีครับเพราะฉะนั้นผมให้ขอสนับสนุนให้กำลังใจนะครับทางคณะกรรมการกองทุนแล้วก็ จะสนับสนุนต่อๆไปด้วยครับขอบคุณครับ